Sustainable Development ในวันนี้ค่ะ
ครับ
และในช่วงต่อจากนี้นะคะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมเฉลิมฉลองงาน หกสิบ ปีให้กับโลกมนุษย์ ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยภูมิภาคแห่งแรกของของคนในจังหวัดเชียงใหม่ และการเรียกร้องของคนในพื้นถิ่นล้านนาแห่งนี้นะครับ และยังเป็นไปตามแผนพัฒนาสังคมเศรษฐกิจของประเทศในฉบับที่หนึ่ง จึงเป็นที่ไปที่มาของการขยายโอกาสทางการศึกษาไปเศรษฐกิจของประเทศมาโดยตลอด หก ทศวรรษครับ ในช่วงทศเราเริ่มจากสามคณะในเบื้องต้นและในทศวรรษนั้น การมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในสมัยนั้นนะครับ ในทศวรรษที่สามครับ เรามีการสร้างและเปิดคณะวิชาต่างๆครอบคลุมทุกสาขาวิชา มีการเปิดหลักให้มหาวิทยาลัยเข้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการวิจัยในระยะต่อไปนะครับ มีการสร้างองค์ความรู้ทั้งในด้านการวิชาการเชิงลึกที่สามารถตีพิมพ์เผยแพร่ต่อยอดทางวิชาการ ไม่ว่าเรื่องของสุขภาพที่เรามีทั้งการเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษา เพิ่มเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเป้าหมายคือผู้สูงอายุ ในทศวรรษนี้เรามีการในทศวรรษนี้ครับ เรานำงานวิจัยมาเชื่อมโยงกับภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ และที่เราหนีไปทิ้งที่เราทิ้งไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ดินแดนล้านนา ฉะนั้นในทศวรรษที่ผ่านมา เรานำองค์ความรู้วัฒนธรรมด้านล้านนาไปต่อยอดให้เกิดการใช้ประโยชน์มากขึ้น เรียกว่าล้านนาสร้างสรรค์ครับ ในทศวรรษสุดท้ายที่ผ่านมานั้น เราเพิ่มการจัดการศึกษา สร้างคุณลักษณะของบัณฑิต ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ซี เอ็ม ยู ดี เอ็น เอ ที่ใส่นวัตกรรมเข้าไป ทำให้เกิดเป็น นวะล้านนามิวสิก ส่วนการแสดงที่ถ่ายทอดเรื่องราว หกสิบ ปี ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านนาฏศิลป์ร่วมสมัย ทั้งสองอย่างนี้ เป็นตัวอย่างของการนำเอา ความเป็นวัฒนธรรมล้านนา ใส่นวัตกรรม ใส่ความสร้างสรรค์ ใน ยุทธศาสตร์ด้านครีเอทีฟล้านนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในทศวรรษที่ หก ที่ผ่านมานะครับ ร่วมก้าวไปกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการสร้างสรรค์การศึกษา เพื่อความยั่งยืนครับ ซี เอ็ม ยู Education for Sustainability ครับ
คิดค้น และสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยความรู้ที่เลือกสรรได้เพื่อให้คุณค้นพบสายการเรียนที่ใช่นำไปสู่สายงานแห่งความสำเร็จ
อยากเป็นแบบพี่เขาต้องทำยังไงคะ
ไม่ต้องห่วงครับ เพราะที่มช.เรามีการแนะนำตลอดการเดินทาง เรียกได้ว่าติดอาวุธครบวงจร ทั้งทุนสนับสนุนการศึกษา มีตัวกลางเชื่อมนักศึกษากับทั้งภาครัฐ เอกชน ทั้งในและต่างประเทศ และที่สำคัญเตรียมคุณให้พร้อมเปิดประตูความเป็นไปได้อีกมากมายในอนาคต มช.จุดเริ่มต้นของทุกความเป็น
พี่การบอกว่าให้พูดแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้ พยายามให้เป็นประโยชน์กับ ทุกกลุ่มนะคะที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณนะคะที่ทาง Education Expo สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Education for Sustainable Development นะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ในวาระที่มช.ครบรอบ หกสิบ ปีด้วยนะคะ ซึ่งจังหวัดนะคะ แห่งแรกที่ออกมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยภูมิภาค แรกเลยนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตบัณฑิตนะคะที่ ไม่สามารถไปเรียนที่กรุงเทพได้นะคะการให้กับ ประเทศไทยนะคะทั้งประเทศนะคะ อย่างยาวนานศิษย์เก่าก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะ
โอเคนะครับถ่ายภาพตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
ชนนะคะ ได้รอทำการบันทึกภาพนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะ
อ่าลำดับต่อไปนะเซ็น เอ็ม โอ ยู ได้เลยครับ เชิญครับ วิทยาลัยเชียงใหม่ครับ นี่ก็เป็นวิธีการเซ็น เอ็ม โอ ยู มือด้วยนะครับ ท่านมองตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวมองใหม่นะครับ หนึ่งสองสามครับ
เศรษฐกิจนะครับและการเติบโตของเศรษฐกิจ นะฮะเราคงได้ยินศัพท์นี้นะฮะ ผลผลิตมวลรวมของประเทศ มาจากอะไร ได้สักเท่าไหร่ หลักๆนึกภาพแบบคิดแบบง่ายๆเลยผลผลิตรวมของประเทศ ก็มาจากว่าประเทศเราเนี่ยกี่กี่คนนะฮะ แล้วก็แรงงานเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีผลผลิตเท่าไหร่นะฮะ
มหาลัยเชียงใหม่นะคะเป็นมหาลัยที่เก่าแก่นะคะ มหาลัยแรกที่ออกจากกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นมีอายุที่ยืนยาวซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของ คณะก็ดีเรื่องของบุคลากร ผู้สอนก็ดีนะคะก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่คุณภาพแล้วก็สั่งสมประสบการณ์อย่างยาวนานนะคะในส่วนของกระทรวงอวเองจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ได้มีการทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อยู่ตลอดแล้วนะคะนโยบายต่างๆในเรื่องของ การ เรียนการสอนนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าณปัจจุบันนี้นะคะแน่นอนว่าเรารู้ว่าโลกเปลี่ยน หลักสูตรต่างๆที่เคยมีบางหลักสูตรก็อาจจะต้องเลิกสอนไปบางหลักสูตรก็อาจจะต้องสอนเพิ่มขึ้นมาการให้ความสำคัญของ non degree สมัยนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้ไม่แพ้ดีกรีความหมายคือเราสนับสนุนให้คนเรียนปริญญาต่อเหมือนเดิมแต่ขณะเดียวกันเรื่องของหลักสูตรชั่วคราวเราก็สนับสนุนให้ทางมช.เนี่ยได้มีการเปิดเพิ่มขึ้นเมื่อกี้ที่เราเดินดูก็ดีใจนะคะในหลายหลักสูตรที่เป็น non degree เนี่ย ซึ่งเป็น วิชาของโลกใหม่นะคะ ก็ได้มีการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น หลักสูตรที่เป็นดีกรีนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ของ อี วี เองนะคะ ก็กำลังจะเปิดในปีนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทาง อวเนี่ยได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาโดยตลอดนะคะ เมื่อก่อนเขาก็เปิดเป็น non degree ลองดูก่อนนะคะ แล้ววันนี้เขาก็พร้อมแล้วที่จะเปิดเป็นดีกรีนะคะ เราให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะ เพื่อที่จะได้ผลิตบัณฑิตที่เป็นแรงงานทักษะสูงเพื่อป้อนสู่ตลาดอุตสาหกรรมใหม่นะคะ ที่ต่างชาติเนี่ยจะมีความมั่นใจในการมาลงทุนได้ เพราะว่าเรามี engineer ด้านนี้แล้วจากที่ไม่เคยมีค่ะ ผลักดันให้นักเรียนที่จบม หก หรือจบมัธยมเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษาในระบบอุดมศึกษาให้มากขึ้นนะคะ โดยมีนโยบายต่างๆนะคะ อย่างปีก่อนๆเราก็มีเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการฟรีค่าสมัคร ที แคส ฟรีค่าสอบ ปีที่แล้วก็มีฟรีค่าสอบนะคะ และปีนี้ก็จะมีฟรีอีกนะคะ เพื่อที่ทำให้เด็กที่มีทรัพยากรน้อย หรือว่าเด็กที่มีทรัพยากรที่จำกัดเนี่ย ลด เอ่อการเหลื่อมล้ำเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่ระบบการศึกษาในมหาลัยได้นะคะ ปีนี้เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะนโยบายหลักๆของเราก็คือลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็เพิ่มโอกาส แล้วก็ลดภาระให้กับผู้ปกครองและเด็กทุกคนนะคะ ในระบบมหาวิทยาลัยที่เคยเรียนสี่ปี เราก็พยายามที่จะให้เรียนจบให้สั้นกว่านั้น เพื่อที่จะลดภาระแล้วก็เด็กจะสามารถออกไปทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ เด็กสามารถจบปริญญาตรีได้ในสองปีนะคะ ก็จะได้เห็นโดยเร็วนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม อ่าครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
ขออนุญาตกล้องหลัง
หนึ่งสองสามกล้องเลยครับ
พร้อมครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม